กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิตายอดเรดศรษฐีลาวหลวงปู่ทวดสวัสดิศรลา020ครทั้งที่3ประจําวันที่12พฤศจิกายนพุทธศักราช2568หาส วันนี้เป็นครั้งที่3ตรงกับวันที่12พฤศจิกายนา <c oughs> าพุทธศักราช2568ข้าพเจ้านายสวัสดิศิลาขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนตวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและเป็นอาจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย อ่องค์พระคมปฏิเถระเจ้าองค์หลวงปู่สํมเร็จ์ลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจิตนามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดอนุโมจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ <c oughs> ขออนุภาพคุณพระัตนาตรายัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงนมันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต,ต่อไป บทสวดชนุมเทวดาสมันตาจักวะเรสุอัตราขจันตุเทวตาสัทธามังม <c oughs> ุนีราชาสสุลันโตสักโมคตังสักเฆกามิจรุเปขรีศิการาตรจันตารุเขวิมาณี per cakame turwanakaeke awa tu mi kete Ummacayan tuhute wa salahwimeia akan tapanaka ditentasan tikeang muni warawa canangsa tauume Sunan tuh Tama sawana kalu ta, tama sawana kalu ta, tama sawana kalu yang batan ta. Namu antasa bhagavato arahato sama samputasa. Namu antasa bhagavato arahato sama samputasa. Nammuntasa pakawatowara hato sama semputasa, namuntasa pakawatowara hat sama semputasa Na di saaranangannya huhu mi saaranang orangrang, ite e nasa jawace naso dime hontu saata, na di saaranangan yang dau mi saaranang orangrang, iti e nasa jawace naso dime hontu dime saaranangan menyang sang kume saaranang orangrang ete nasa cewat he naso di me hontupata karo niiku nato ita kata Maha karo ni ko na tho tawa para mi สัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัเชนะมาตุลโหณตัวสะภูปัตถวามหากรุณีโกนาโทยตายะสะพะปานินังปุเรตวะปารมีสะพะปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัเชนะมาโหณตัวสะภูปัตถวามหากรุณีโกนาโทสุขายะสะพะปานินังปุเรตวะปารมีสะพะ ปัตโตสัมโพธิโมตมังเอเตนะสัจจะวเชนะมะโหตุสัพพูปัตถวาบทส่วนมหาสมัยส่วนเอวมิสุตังเอคังสมายังภะคะวาสเกสุวิหารตีกะพีระวัตุสัมมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกณ สาทิงปัญจามเตหิภิกขุสะเตหิสะเพหิวาระหันเตหิตะสะหิตะโลกะธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนเตภะคะวันตังทัสสนายภิกขุสังฆัญจาอตโคจตุนังสุทาวสกายิกานังเทวานังเอตตะโหสิอยังโคภควาสะเสุวิหรติกะระวะตุสมิ มหาเวเนมหาตาภิโกสเคนสาทิงปัญจามเตหิภิกุสะเตหิสเภหิวะระหันเตยะทัสสะหิจะโลกะทาตุหิเทวตายะเอภูเเนะสนิปะติตาอูนเตภะคะวันตังทัสสะนายะภิกขุสังคันจะยันโนนะมะยัมภีเณภะคะวาเตนุปะสังฆะมยามะุปะสังฆะมิตตะวา พระครโตสันติเกปาเจกคาถาปเสนยามาเตอัตโกตาเทวตาเสยธาเปีนามาพละวาปุริโสสมันชิตังวาภฟังปสษาเรยปสาริตังวาภฟังสมิเจยะเอวเมวัสุทาวาเสโสเทเวสุนตระหิตาพระควตโตปุระโตปะตุระหังโสัตคุ ตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวไยกัมมันตังอัังสุเอกัมมันตังทิทาโคเยกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตามหาอิมังธรรมาสมยังทัคิตาเยวะปรจิตาสังกันติอิทโคอาปราเทวตาภควโต สันติเกอิมางคาทังอภาเสตะตาภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุจจกมังสุสาระธีวะเนตานิขเหตวายทริยานิราคันติปันทิตาติอตะโคอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมางคาทังอภาสิเขตวา อังเชตวะปะลีขังอินทขีรังยโหหัจฉะมะมีชาเตเจรันติสุทธาวิมราจคุมะตาสุทันตาสุสูนาคาเตตะโคปะราเทวตาภะวะโตสันติเกอิมางคาธังอภาสิเยเกกิพุทธังสรณังคตะเส นาเทมีสันติอาปายะผูมิงปะหายะมนุสังเตียงเทวกายยปริปูเรสันติเตียตคโคภะควะภิกขะมันเตสิเยปุเยนาภิกขเวทัสสุโลกัตธาตุสุเทวตาสนิปติตาหุนเตตถาคตังทัสนายภิกขุสังขันจาปิเทภิกขเวอะเฮสุ เตตมทันังอรหันโตสัมมาสัมพุทธะเตสัมเปพะคะวันตานังเอตัปะระมาเยวะเทวะตาสนิปะติตาหิสุเสยยะทาเปมยหังเอตระหิเยปิเตปิคะเวปะวิสันติยะนะคะตัมทันังอรหันโตสัมมาสัมพุทธะเตสัมเปพะคะวันตานัง เอตปรมายเวทวตาสนิปต e e si ิตาภวิสันติเสยตาปีมยังเอตราไรอากิคิสัมมีพิกเวเทวะกานังนามานิเกตายสามมีพิกเวเทวะกานังนามานิเทสิสามมีพิกเวเทวะกานังนามานิตังสุนาทัสสซาทุกังมนาสิกมนาสิกาโรธาภาสิสามมิต เอวัมพันเตติโคเตภิคุปภะควาตโตปจัตโสสุขภะคะวะเอเตทะโวจาสิโลคามนุกัสสามิยะตาภูมิตาทัสิตาเยสิตาคิริฆาปรังหิตาตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัสลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมะนะ สาสุทาวิปัสสนามนาวิราภิยปัญจาสเตยตวาวนิกะปิอวทเวตะโตมัทยิสัททาสาโอแกศาสเนระติเทวกายาภิกันตาเจวิชชานาทภิกขะโวเตจตปมะคะโรสุตวาพุทธะสาสนังเตสัมปะตุระหูญาณังอมนนสานทัสสะนังอัพเภเกสะตามะทังสหัต สาอัทธสัตตริงสตังเอกะสหัสสานังมโนสานามัตถะสงฺฆัพพีเกนะตามัตถะคงฺธิสาสภาพุทธังตัญจะสัพพังอภิญญายะภะจิตตะวานะจาคุมะตโตอมนตเยสัทธาสาโหเกสะสนีระเตเทวกายาภิกันตาเตวิจานาธภิกขโวเยโหัง จิตายีสัมมิขีราหิอนุปุกสสัตาสหัสาวะยะข้าภูมิมากะเปรละวัฏวายติมันโตัวชุติมันโตววันนาวันตัวยสัสสีโนมอนธัมมานาภิกะมุงภิกขูนังสมิติงวะนังชะสะหาสาวิมวตายาคานันตะวานีโนอิติมันโตัวชุติมันโตวัวนาวันตัวยสัสสีโน มัวธรรมนาภิกขมงภิกขูนางสมิทิงวนางสาธคิราติสหสสยาคานาตตะวณิโนติมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสีโนมัวธรรมนาภิกขมงภิกขูนางสมิทิงวนางอิเจเตโสราสะสหัสยาคานาตตะวณิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสีโนมันธรรมนาภิกขมงภิกขูนางสมิทิงวานาง เวสามิตราปัญจัสตายาคานันตะวันีโนอิทิมันโตชติมันโตวนนาวันโตยาสัสสีโน้อันมร์ธามานาภิกขมุงภิกขูนางสมิธิงวะนางกุมพิโรราชค่ะหิโกเวปุลสานิเวสานังพิโยนางสตาสหัสังยาคานังปยิรูปัสเติยกุมพิโรราชค่ะหิโกโสภาค้าสมิธิงวะนาง ปุริมันจาที่สร้างราชาัตาฤทโทภาสาสถิติคันธปานังอธิปติมหาราชายาสัสิโสปุตตาปิตสาภาโวินทานามาภลพลิยิมันโตชุติมันโตนาวันโตยาสัสิโนมวนธมานาภิกมมงภิกขูนางสมิติงวนางทักีนั่นจาที่สร้างราชาวิรุณโหตับภาสาสถิติคุมพันธานังอธิตปติ มหาราชายสัสิโซพุทธาปิตาสาวาห์วอินทานามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตนวันโตยสัตสีนมโมธมานาภิกขมุงพิกคูนางสมิเิงวะนางปัชิมันจะที่สร้างราชาวิรูปโคภาษิตนาคานางอธิปฏิมหาราชายสัสิโซพุทธาปิตาสาวาหวอินทานามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตนวันโตยสัสสโน มณฑมนาพิกามุงพิกูนังสมิทิงวานังอุตารันจาติสังราชากุเวโรตปัสสะสะตตยยกานังอธิปติมหาราชยาสัสิโซปุตตาปิตาสาพระห์โวินทนามามหาภลายติมันโตชิติมันโตนาวันโตยาสัสสิโนมณฑมนาพิกามุงพิกูนังสมิทิงวานังปุริมาธิสังทาราโททักขีเนนาเวโรลาหก ปัจฉิเมนวิรูปโคกุเวโรตรังทิสังจตารโอเตยมหาราชสมันตาจตุโรทิสาสทัตละมานาทังโสวเนกปิละวัฒเวเตสังมยาวิโนทัสสโคอัจานิกาสัทธามายาคุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสตโทจะกินโนขันโทนิขันโทจะปนาโทปมัญโย Jadewa suto jamatali cita seno cakantapo naro raja cano sabo. Aku wapan jasiko jewa timparu suria wajasa iti jenye jaraja no kantapa saha. Rasubimu tamana pikamung pikunang semiting wanang. Ataku napasana kawisala saha tajaka kembara satara kupayaka ตจักกะกัมภลรสัตระคูปยาคาสหงยติพิยมุนัฐตารถาจักขุณะคายัสสิโนยราวนุมหานโคสุปะคัสมิติวานังเยนะคายเชสหัสหารันติทิพายทิชาปกิวิสุทจักขูววหายาสาเทวนามัชปัตตาจิตาราสุปนาอิติเตสนามัง Afayan tata nakara chana masih to ke mama sana hahi wacahi upa sarana makang suputang jita wasira hatena samutang sura sita tata roa sasino อาสุราธานาเวคาสาวิปจิติสุกิติจพหาราโทนโมจีสหัสตันจัพลิปุตตานังสเปเวโรจนามกาสนหิตวะพระลิงเสนางลาหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัทธันเตภิกูนางสมิติงวะนางอาปูจารถวะปฐวีจเตโชวโยตทาขมุงวรุณาวรุณาเทวาสมโมจยะสสะ สาหเมตตากรุณาไคกาผู้เทวายะสัสสีโนทะเสเตสัสสะทะกายะสัพเพนนัตตะวะณีโนอิติมันโตสิทธิมันโตอานันโตยะสัสสีโนมวันธัมมานาภิกขมุงภิกขูนังสัมมิติวะนังเวทูจะเทวาสหะริจาสัมมจะทุเวยัมมะจันทะสุวะณีสาเทวาจันทะมะกุโพระคิตา สุริยะสุบุณิชาเทวสุริยมคุปุระคิตาณกตานิปุระคิตาวะอาคูมันทวะลาหกาวสุนังวะโสเสโอสโคปะคัปุรินททโะทัศเตีทัศสัทกายะสเพนนาณตะวันนิโนยที่มันโตชติมันโตน้ามันโตยะสสิโนมวันธรรมนาภิกขมงภิกขูนังสมิติวะนังอาทาคุสหภูเทวะชัลลมคิสิการิวะอริตกาจารุชาจ้าอุมา อุปาณิพาสีโนวาโรนัสหะทัตมะจัตจุตาจานิชกาสุเรยยรุจิราคัวคัววาสวานีสีโนทัเสติทัสสะทักายะสะเพนันัตตะวนีโนอิทิมันโตชติมโตวันนาวันโตยสสีโนมวันทัมนาภิกามุงภิกู้นางสมิติวะนางสัมมานามหาสมมานามโนสามโน สุตมะจิตตาปทุสิกาคู่อาคูมโนปทุสิกาท้าคู่ฮารโยเทวาเยจโรหิตาวสิโนอปาราคามหาปาราคาคูเทวาเยสสิโนทัศเตเตทัศทากายาสเพเานันตะวันโนยทิมันโตชิติมันโตนาวันโตยสสิโนมวนธมนาภิกขามุงภิกขูนังสมิติวะนังสุกาการุมหารุณาคูเวคานาสัสสาหุทากายาหะ ปโมคะคูเทววิจขานาสัทธรมตาหราคะชามิสักะจายาสัชโนฐานะยังอาคาปัญโชโยทิสาภิวสติทัศเสตธาสัทธกายาสัพเพรนาณตาวณีนุยทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยาสัชโนม่วนธมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตะกาจายาสัชโนสัมพิตะกาลามาเสถาชตินามาจาสวา นิมารันาราติโนอาคูอาทาคูปารานิมิตาทัสเตตทัสสทากยาสะเพรานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตนาวันโตยสะสสิโนโมวันทะมนาภิกขะมุงภิกูนางสมิติวะนังสัตถิธิเทวานิกายาสะเพรานัตตะวันนิโนนามันวเยนาคันชุงเยชันเย ชาติสัสหะปวุทธชาติมัคคีลังโอคตินนมะนาสวังท่าเคีโมคตารังนาคังจันทังวะสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจารุตตาอิติมัตโตสหัสนังกุมารุติโสจัสุปะคะสมิติงวะนังสหัสสพรมโลกานังมหาพรามพิติตติอุปปันโนจุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัเสถายศรากูปาเจกะวัสวัตติโนเทสัญจามัจโตคา อาริโตปริวาริโต้เจจัสสภะพิกันเตสินเทเทเวสพรมเกะมาราเสนาพิกามิปัสสะกันนาสัมมันธิยังเอธาขันนะหาธาพันตธาราเขนะพันตมัตุวสมันตาปริวาริธรรมาวุมุนจิตาโคจินังอิติตัธรรมมหาระหาเสนังอเปสยเยปานินาตาลามหัจจาสรังกตวานาเพระวังยะธาปุสสโกเมโค तन्न हि यन्तो सवेत च कुतो तथा सो पजुता वत्त्ये संकुत्तो अस्यम वसे तञ्च असभाङ अभिन्याय ववकितवान अच कुमा ततो मन्तयि सद्धा श्रावके ศาส ने रते मरसेना फिकन्ता देवि चान तथातिकवोति च तपमकरुं सुतवा कुतस ศาส नं वितराके हि पकामं ने संग्रोमं पिंसयंग सभे विशिता संखामा यातिताय ससिनो मोदन्ति सह शनि सुताति